มาค่ะทุกคน วันนี้พาไปกินอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่สาวพาไปกินสุกี้หม้อไฟจีนค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะ มีชื่อว่าเหยียนสุกี้หม้อไฟจีนภูเก็ต ร้านจะตั้งอยู่ที่บริเวณถนนวิรัตหงส์ใกล้ๆกับตลาดนาคาค่ะ ทางร้านจะมีเมนู สอง แบบให้เลือกนะคะ แบบที่ หนึ่ง จะเป็นแบบอาลาคาส แล้วก็แบบที่ สอง จะเป็นแบบบุฟเฟ่นะคะทุกคน แบบอาลาคาสจะมีเมนูเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท น้ำซุป หนึ่งร้อย บาท เหมาะสำหรับคนที่ทานน้อยนะคะ สั่งมาเป็นจานได้เลยค่ะ ในส่วนของบุฟเฟ่นะคะ ก็จะมี สาม ราคาด้วยกันนะคะ ก็จะมี สามแปดเก้า นะคะ สี่เจ็ดเก้า แล้วก็ หกเก้าเก้า ค่ะทุกคน ในส่วนของบุฟเฟ่ค่ะ จะรวมในส่วนของเครื่องดื่ม แล้วก็น้ำซุปไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ในส่วนของพวกเราวันนี้นะคะ จะเลือกเป็นเมนูบุฟเฟ่หกเก้าเก้าค่ะทุกคน
เพราะพวกเรานั้นเป็นสายเนื้อนะคะ ทุกคนกินเนื้อแบบจุกๆไปเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อนะคะ ก็จะมีเนื้อแกะนิวซีแลนด์ เนื้อสไลด์นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อทรงเครื่องด้วยนะคะ ทุกคน น้ำซุปและน้ำจิ้มนะคะ มีเอกลักษณ์สไตล์เหยียนนะคะ ทุกคน เข้มข้นอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ กินเผ็ดๆร้อนๆเสร็จนะคะ ก็ต่อกันด้วยไอติมนะคะ ทุกคน ไม่มาไม่ได้แล้ว